เทวดาประจำตัวมีจริงไหม คลายความสงสัยภายในใจ เทวดาประจำตัวมีจริงไหม ถามว่ามีสิ่งใดพิสูจน์ หลายคนทราบว่ามีจริงเกิดจากการปฏิบัติค่ะ แล้วจะรู้ได้ด้วยตนเอง เราขอแชร์เรื่องราวของเราเป็นธรรมทานนะคะ คือบางครั้งคืออาจจะมาในรูปแบบที่ครูครูบาอาจารย์บอกค่ะ ครูบาอาจารย์อาจจะเป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่ หรือว่าบอกกล่าวจากญาณสัมผัสที่รับรู้ได้ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ที่เรามองไม่เห็นมาบอกทางสมาธิ ภาพในนิมิตหรือความฝันก็ได้ค่ะ ทุกคนมีเทวดาประจำตัวคุ้มครองอยู่ และไม่ได้มีเพียงองค์เดียวค่ะ มีหลายองค์ เพราะว่าเทวดามากด้วยบารมี สามารถช่วยเหลือหลายคนได้ เทพเทวามีความเมตตาสูงมาก แล้วก็ช่วยเหลือมนุษย์อยู่แล้ว ช่วยคนทั่วประเทศทั่วโลกเลยค่ะ สำหรับคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ท่านก็เมตตาหมดเลย สิ่งที่เราควรทำให้เทวดาประจำตัวตอบแทน คือเวลาทำบุญก็ให้บอกกล่าวท่านค่ะ คิดในใจหรืออาจจะพูดเปล่งเสียงออกมาก็ได้ ให้ท่านอนุโมทนาบุญด้วย ได้บุญร่วมกับเราค่ะ ไม่ว่าเราจะปฏิบัติอะไรเป็นสิ่งที่ดีงาม ก็ขอให้ท่านได้บุญร่วมกับเราไปด้วยค่ะ ท่านจะได้มีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เมื่อท่านมีพลังท่านก็จะสามารถคุ้มครองเราแบบได้ดียิ่งขึ้นนะคะ บุญคือความสุข เมื่อได้รับบุญก็อาจจะได้ปรับภพภูมิสูงขึ้นไปค่ะ มนุษย์เป็นภพภูมิที่สามารถปฏิบัติได้ทุกอย่างทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี การเป็นมนุษย์ ถ้าเราอยากจะไปดีแบบหรือไม่ดีเนี่ย ขึ้นกับสติเลยค่ะ ถ้าทำไม่ดีแค่ชั่วพริบตา แต่ผลของการกระทำเนี่ยยาวนานนะคะ ในช่วงเวลาที่เราเป็นมนุษย์ อยากให้เมื่อตายไปแล้วเราได้ไปแบบในทางที่ดี เราก็ต้องทำความดีตอนที่เรามีชีวิตอยู่ค่ะ และถ้าทำไม่ดีก็มีโอกาสได้ไปอยู่อบายภูมิ หลายๆคนจะทราบ เวลาปฏิบัติอย่างเช่น นั่งสมาธิหรือสวดมนต์ก็จะมีหลายสิ่งมาบอก ยกตัวอย่างเลยอย่างเรื่องของเราแบบให้เป็นธรรมทานเพื่อการศึกษานะคะ หนึ่งคือสื่อสารมาทางกายสัมผัสค่ะ เวลาเรานั่งสมาธิ เราก็จะได้กลิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อสาร เทวดานางฟ้าท่านมาอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมที่อยู่ในเมืองมนุษย์ คือเป็นกลิ่นที่เราไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน แล้วกลิ่นนี้มีหลากหลายแบบสลับกันไปค่ะ คล้ายๆกลิ่นดอกไม้หลายชนิดมาก และคล้ายกลิ่นเครื่องหอมต่างๆที่เราไม่เคยได้กลิ่นแบบแบบนี้ในโลกมนุษย์อะค่ะ แล้วกลิ่นนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นกลิ่นนี้ คือเรียกว่ามีหลายๆองค์ที่แบบมาร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ ในตอนแรกเรารู้สึกว่าคืออะไร พอเจอไปเรื่อยๆก็ชินค่ะ รับรู้แล้วสามารถปรับตัวได้ เรารู้สึกดีค่ะที่ท่านมาสื่อสารยิ่งถ้าตอนที่ทานมังสวิรัติแบบเราละเนื้อสัตว์แล้วเนี่ย จะสื่อสารได้ชัดมาก เพราะว่าตัวหอม ตัวหอมเทพเทวาก็จะรักเป็นพิเศษอะค่ะ เพราะว่าไม่มีกลิ่นคาวของสัตว์ เป็นความเมตตาที่แผ่ออกไป เราขอยืนยันจากประสบการณ์ตัวเราเองนะคะว่าที่เรารับรู้ได้เนี่ยคือเทวดาประจำตัวนั้นมีจริงค่ะ เพราะเจอมากับตัวเองแล้วส่วนตัวเมื่อก่อนจะเป็นแบบสายวิทยาศาสตร์ แล้วก็จะมีคำถามต่างๆเลยว่าแบบใช่เหรอ คือสงสัยแล้วเราจะหาคำตอบจนเรากระจ่างหายสงสัยค่ะ ไม่เออาแล้วคือพอรับรู้ได้ก็ปล่อยผ่านไปไม่ยึดติดค่ะ สอง มีเหตุการณ์ที่แสดงให้รู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยช่วยเหลือเราอยู่ รู้สึกดีที่ท่านคอยคุ้มครองเราอยู่ รู้สึกดีที่เหมือนชีวิตเราไม่ได้อยู่คนเดียว มีสิ่งที่อยู่กับเราแบบซ้อน ซ้อนทับภพภูมิอยู่ เหมือนเรามีญาติพี่น้องคอยดูแลค่ะ สนับสนุนเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราไม่ได้เดินอยู่คนเดียว เขาเห็นในสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะ ท่านคอยช่วยเหลือเราให้ทำกิจการใดได้สำเร็จยกตัวอย่างเลย อย่างเราอยากให้งานแบบนี้ราบรื่นเลย แล้วก็อธิษฐานให้ท่านช่วยค่ะ ก็สำเร็จสมหวังดังปรารถนานะคะ คืออาจจะไม่ได้มีสิ่งใดพิสูจน์แบบอย่างเป็นรูปธรรมแบบมีตัวตนเลย แต่เราสัมผัสได้เองค่ะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือสนับสนุนเราอยู่ สาม ท่านมาปฏิบัติธรรมร่วมกับเรา เวลาเราไปปฏิบัติธรรมอะค่ะ คือเรานั่งสมาธิที่ศาลาร่วมกับคนอื่นๆ ตามปกติเรานั่งสมาธิตั้งแต่ประมาณสองทุ่มค่ะ จนถึงตีหนึ่งกว่านี้คือไม่ลุกจากที่นั่งเลย ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำอะไรเลย แต่เวลาผ่านไปเหมือนไว ตัวเราเองก็งง คือดูนาฬิกาอีกทีแบบดึกมากแล้ว แล้วเราลุกก็ลุกย้ายไปแบบนั่งใกล้ๆผู้ปฏิบัติธรรมแบบที่ยังเหลืออยู่ นั่งได้จนถึงตีสองกว่าเลยก็พอค่ะ แล้วก็ไปเข้านอน เราสัมผัสได้เลยว่าแบบนี่ไม่ใช่ตัวเราแน่ๆ เพราะว่าเป็นไปได้ยากมากที่เราจะนั่งได้นานขนาดนี้ เราไม่เคยนั่งสมาธิได้นานแบบนี้มาก่อนเลย คือเป็นเรื่องมหัศจรรย์สำหรับเรามากๆค่ะ แต่ว่าวันนั้นเราทำได้ ระหว่างนั่งก็ได้กลิ่นหอมสลับไปเยอะมาก เหมือนแบบเทพเทวาแวบไปแวบมาแบบมารายล้อมอยู่แบบเหนือศีรษะของเราค่ะ เรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นความประทับใจของเรานะคะ แล้วก็อยากบอกผ่านเรื่องราวต่างๆด้วยความสัตย์จริงเลย เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงว่าเทวดาประจำตัวมีจริงค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้สัมผัสด้วยตนเองนะคะ ให้ปฏิบัติแล้วจะรู้ค่ะ เราเคยแนะนำให้พี่ที่รู้จักการทำสมาธิ แรกๆเขาก็นั่งสมาธิไม่ได้เลย คือจนเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง มาแสดงตนให้เขารู้จนเขารู้สึกว่ามหัศจรรย์ใจมาก เราทำต่อไปจนตอนนี้แบบติดการนั่งสมาธิมากค่ะ เพราะว่าปฏิบัติแล้วดีต่อตนเอง จิตใจผ่องใส จากอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายก็มีความใจเย็นขึ้น มีสติขึ้นค่ะ อย่างไรทุกครั้งที่ทำบุญอย่าลืมบอกกล่าวเทวดาให้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากและเป็นมงคลกับชีวิตค่ะ คือชีวิตจะมีความรุ่งเรือง แล้วก็ขอแนะนำให้สวดบูชาเทวดาประจำตัวด้วยนะคะ แนะนำว่าสวดได้ทุกวันแบบยิ่งดีเลยค่ะ